ตรง
เจ้าหน้าที่โอเคครับ
วันที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ พร้อมด้วยข้าราชการพลเรือนทหารตำรวจ สมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดสระ ผู้บริหารสถาบันการศึกษา พนักงานรัฐวิสาหกิจชาวจังหวัดศรีสะเกษทุกหมู่เหล่า ที่มาชุมนุมพร้อมเพรียงกันหน้าที่แห่งนี้ได้ในวันนี้ ข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย ที่ตลอดระยะเวลาอันยาวนานหลายทศวรรษ ใต้ฝ่าละอองมีความสำคัญยิ่งต่อชาวไทยทุกคน ที่จะได้ร่วมกันแสดงออก
ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัย
และอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากล
และอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากล
นีนาถ
พระบรมราชินีนาถ
พระบรมราชชนนีพันปีหลวง
พระสุขภาพพลานามัยแข็งแรง
ปราศจากโรคาพาธเจ้า
ร่มเกล้าของปวงข้าพระพุทธเจ้า
และเหล่าประสบนิกร
และ
3 ต่อแถวที่15ต่อแถวที่16
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ค้างไว้ครับ ค้างโคมเทียนไว้แล้ว